สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราพามาชมบรรยากาศ สถานีรถไฟบ้านกล้วยนะ ก็ถ่ายจากขบวนรถธรรมดาที่ 254 หลังสวนธนบุรี อาคารสถานีนะครับอยู่ทางด้านฝั่งซ้าย ทางด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นอาคารสถานีใหม่ก่อน ส่วนอาคารสถานีปัจจุบันจะอยู่ถัดไปนะทางด้านตรงกลาง นี่ครับสถานีรถไฟบ้านกล้วย ก็อยู่ที่ตำบลท่าราบนะอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะ อาคารสถานีใหม่ทางด้านหน้านะครับผม ส่วนอาคารเล็กๆก็คืออาคารที่ยังใช้ปัจจุบัน ก็เป็นอาคารไม้นะครับ สำหรับอาคารใหม่เนี่ยก็มีความคืบหน้าไปเยอะเลยพร้อมกับชานชาลาสูง นี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูอาคารสถานีปัจจุบันนะอาคารไม้ ก็ถ่ายเก็บไว้นะไม่รู้อนาคตจะโดนรื้อหรือเปล่า ทางด้านฝั่งนี้ก็มีชานชาลาสูงนะสองฝั่งใกล้จะมาบรรจบกันแล้ว บรรยากาศนะครับที่สถานีรถไฟบ้านกล้วยจังหวัดราชบุรี ก็บันทึกมาให้ชมกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ